สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ NAVA DIY ครับ ท่านทราบหรือเปล่าครับว่าถ้าเกิดว่าท่านป่วยเป็น5โรคต่อไปนี้ ห้ามดื่มชาเขียวครับ ไปดูกันครับ เมื่อพูดถึงชานะครับ ใครๆก็ต่างยกนิ้วให้ครับว่าเป็นเครื่องดื่มยอดนิยมและมีแนวโน้มการบริโภคที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ ไม่ใช่แค่ผู้บริโภคนิยมดื่มเท่านั้นนะครับ ผู้ผลิตเนี่ยก็นิยมสร้างสรรค์ชารสใหม่ๆขึ้นมาอีกมากมายครับ และเมื่อพูดถึงชาเขียวนั้นนะครับ พืชชนิดนี้ทำมาจากต้นชาครับ โดยนำใบชาแห้งเนี่ยและยอดชามาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์หลากหลาย การทำชาเขียวนั้นนะครับ จะนำใบชาเนี่ยมานึ่งคั่วในกระทะครับ แล้วก็นำไปตากจนแห้ง ชาเขียวนั้นนะครับจะมีสารที่ออกฤทธิ์ที่ชื่อว่าโพลีฟีนอลครับ ซึ่งอุดมไปด้วยประโยชน์มากมายทำให้สรรพคุณของชาเขียวนั้นเป็นที่เลื่องลือหลายเรื่องเลยทีเดียวครับ เชื่อว่าการดื่มชาเขียวนั้นนะครับจะช่วยในการบรรเทาอาการของโรคซึมเศร้าครับ ไขมันพอกตับลำไส้อักเสบหรือว่ากระดูกพรุนครับ ทั้งนี้นะครับบางคนเนี่ยยังนำเอาถุงชาเขียวเนี่ยมาประคบที่ผิวนะครับสำหรับบรรเทาอาการผิวไหม้รอบดวงตาที่มีอาการบวมห้ามเลือดออกจากเหงือกในขณะที่แปรงฟันครับ การนำชาเขียวมารับประทานเพื่อต้านมะเร็งนะครับก็ได้รับความนิยมเช่นกันครับ เชื่อกันว่าชาเขียวนั้นนะครับสามารถป้องกันการเกิดโรคมะเร็งได้หลายชนิดครับ ไม่ว่าจะเป็นมะเร็งเต้านมมะเร็งต่อมลูกหมากครับมะเร็งลำไส้มะเร็งปอดหรือว่ามะเร็งตับ แต่ปริมาณการใช้หรือว่าผลข้างเคียงนั้นต้องศึกษาอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งครับ สารสำคัญที่พบในชาเขียวนั้นนะครับประกอบไปด้วยกรดอะมิโนครับวิตามิน B วิตามิน C วิตามิน E คาเฟอีนและทีโอฟิลีนครับซึ่งเป็นสารที่ออกฤทธิ์กระตุ้นการทำงานของระบบประสาทส่วนกลางครับและสารในกลุ่มฟลาโวนอยด์ครับที่เรียกว่าคาเทซินครับ การดื่มชาเขียวนั้นให้ประโยชน์ต่อสุขภาพมากมายทีเดียวครับ เนื่องจากว่าสารสำคัญในใบชาเขียวที่เรียกว่ากลุ่มโพลีฟีนอลนี่นะครับที่ชื่อว่าเคทิซินเนี่ยจะทำหน้าที่ในการจับกับอนุมูลอิสระและขัดขวางปฏิกิริยาออกซิเดชันครับในร่างกายของเราได้อย่างมีประสิทธิภาพเลยทีเดียวครับ จึงช่วยในการต้านโรคภัยได้มากมาย ถึงแม้ว่าชาเขียวนั้นจะมีประโยชน์ต่อร่างกายก็ตามครับ แต่ในความเป็นจริงแล้วนะครับ ชาเขียวก็มีสารที่เป็นโทษต่อร่างกายเช่นเดียวกันครับ แต่ไม่ถึงกับขนาดที่เป็นอันตรายมากนักนะครับ ส่วนมากเนี่ยจะเกิดกับผู้ที่มีสภาพร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงครับ ไปดูที่ข้อแรกครับ สตรีมีครรภ์หรือว่าผู้กำลังให้นมบุตรเนี่ยไม่ควรจะดื่มชาเขียวเกินวันละ2แก้วครับ เนื่องจากว่าการดื่มชาเขียวมากจนเกินไปเนี่ยมีความเสี่ยงนะครับต่อการแท้งบุตรครับ เกิดจากผลเสียอันเนื่องมาจากคาเฟอีนนั่นเองครับ และเกิดความผิดปกติแต่กำเนิดอันเกิดจากการขาดกรดโฟลิกครับ ข้อต่อไปก็คือผู้ป่วยโรคโลหิตจางและโรควิตกกังวลครับไม่ควรจะดื่มชาเขียวนะครับเนื่องจากว่าคาเฟอีนเนี่ยจะทำให้อาการป่วยเนี่ยแย่ลงไปกว่าเดิมครับรวมทั้งอาจจะทำให้หัวใจเต้นผิดปกติสำหรับผู้ที่มีปัญหาสุขภาพด้านหัวใจครับ ต่อไปก็คือผู้ป่วยโรคต้อหินครับห้ามดื่มชาเขียวนะครับเพราะว่าเนื่องจากจะเพิ่มความดันในตาครับซึ่งความดันตานั้นนะครับจะเพิ่มขึ้นภายใน30นาทีครับและจะเกิดอาการดังกล่าวเนี่ยนานถึง90นาทีเลยทีเดียวครับ ข้อที่4ครับก็คือผู้ป่วยโรคเบาหวานนั่นเองครับควรจะสังเกตระดับน้ำตาลในเลือดให้มากขึ้นนะครับเนื่องจากว่าคาเฟอีนในชาเขียวเนี่ยอาจส่งผลต่อการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้ครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับผู้ป่วยที่เป็นโรคท้องร่วงลำไส้แปรปรวนไม่ควรจะดื่มชาเขียวครับเนื่องจากว่าคาเฟอีนเนี่ยจะทำให้อาการป่วยนี่แย่ลงไปกว่าเดิมครับส่วนผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับตับก็ควรจะหลีกเลี่ยงการรับประทานสารสกัดจากชาเขียวนะครับเนื่องจากว่าอาจจะทำให้ตับเนี่ยถูกทำลายได้ครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือเรื่องราวดีๆครับที่เรานำมาฝากท่านในวันนี้ครับถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับอยากชมคลิปใหม่ๆกดติดตามได้เลยครับสำหรับวันนี้ NAVA DIY ลาท่านผู้ชมไปก่อนครับแล้วเรากลับมาพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ